สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแชร์วิธีฝึกเย็บผ้านะคะ จากที่เราใช้สาธิตในวันนี้นะคะ เป็นจักรอุตสาหกรรมที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ทุกคนสามารถนำขั้นตอนการฝึกเย็บนี้ค่ะ ไปประยุกต์ใช้กับจักรอุตสาหกรรมรุ่นอื่น ๆ หรือว่าจักรกระเป๋าหิ้วได้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราอยากจะให้ทุกคนนะคะทำความคุ้นเคยกับจักรเย็บผ้าของตัวเองนะคะ มีส่วนไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตีนผีนะคะ ตีนผีเขาจะทำหน้าที่กดทับผ้าให้ติดกับฟันจักรนะคะ ฟันจักรคือซี่ตัวเล็กๆตัวนี้นะคะ ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ตีนผีกับฟันจักรค่ะ เขาจะส่งผ้าให้เคลื่อนไปด้านหน้านะคะ ตามความกว้างของฝีเข็มที่เราตั้งไว้นะคะ วิธียกตีนผีนะคะสำหรับจักรอุตสาหกรรมและจักรกระเป๋าหิ้วนะคะ จะมีที่ยกตีนผีจะเป็นคันโยกอยู่ด้านหลังหัวจักรนะคะ โยกคันโยกขึ้นด้านบน ตีนผีก็จะยกขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าจะวางตีนผีลงเราก็โยกคันโยกลงข้างล่างแบบนี้นะคะ สำหรับจักรอุตสาหกรรมนะคะ จะมีตัวยกตีนผีเพิ่มขึ้นอีกจุดหนึ่งนะคะ จะอยู่ตรงเข่าด้านขวาของเรานะคะ ตอนนี้เราก็มาฝึกยกตีนผีขึ้นลงนะคะ ใช้เข่าด้านขวาดันออกไปทางขวาค่ะ ตีนผีก็จะยกขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเราต้องการวางตีนผีลงเราก็ขยับเข่ามาที่เดิมนะคะ ตีนผีเขาก็จะวางลง ที่ยกตีนผีตรงเข่านี้นะคะ เราสามารถปรับระดับความสูงของเขาได้นะคะ ปรับขึ้นลงได้ ให้เหมาะกับสรีระของเรานะคะ เพื่อที่เวลาที่เรานั่งทำงานค่ะ เราจะได้ไม่รู้สึกเมื่อยล้านะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูวิธีปรับตั้งความกว้างของฝีเข็มนะคะ หรือว่าความถี่ห่างของฝีเย็บนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเห็นจะมีวงล้ออยู่นะคะ จะมีตั้งแต่เลข0ถึงเลข5นะคะ เลข0มาจนถึงเลข1อะค่ะ คือฝีเข็มที่ถี่มากๆนะคะ จะเป็นฝีเข็มเล็กๆๆๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเลข5ค่ะ จะเป็นฝีเข็มที่มีความห่างมากๆนะคะ ตอนนี้เราจะตั้งไว้ที่ประมาณ2ครึ่งถึง3นะคะ วิธีที่เราจะตั้งตัวนี้นะคะ ให้เรากด คันโยกตัวนี้นะคะ คันโยกตัวนี้จริงๆเขามีหน้าที่หลักคือเป็นการเย็บย้ำหรือว่าเย็บถอยหลังนะคะ คือจะต้องกดลึกแบบนี้ถึงจะเป็นการเย็บถอยหลัง แต่ว่าตอนนี้ค่ะเราจะตั้งความกว้างฝีเข็มนะคะ ให้เรากดลงมาแค่ครึ่งเดียวนะคะ แบบนี้ แล้วก็หมุนค่ะ นะคะ มันจะเป็นล็อกกึกกึกแบบนี้ ตอนนี้เราจะใช้ที่เบอร์3นะคะ แล้วเราก็ปล่อยตัวนี้ได้ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับวงล้อจักรนะคะ วงล้อจักรคือตัวนี้นะคะ เขาจะอยู่ด้านขวาสุดของหัวจักรนะคะ จะอยู่ติดกับสายพานนะคะ จักรของเราค่ะ สายพานเขาจะถูกซ่อนไว้อยู่ด้านในนี้นะคะ บางรุ่นของเพื่อนๆอาจจะเห็นสายพานจักรอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้จักรกระเป๋าหิ้วค่ะ ก็จะมีปุ่มนูนออกมาด้านขวามือของหัวจักรตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือวงล้อจักรนะคะ การทำงานของวงล้อจักรนะคะ ถ้าเราหมุนวงล้อเข้าหาตัวแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการเริ่มเย็บค่ะ นี่คือการเย็บผ้าที่ช้าที่สุดนะคะ หมุนวงล้อเข้ามาแบบนี้นะคะ จะสังเกตว่าเข็มเย็บผ้าของเราจะปักขึ้นลงนะคะ แล้วฟันจักรก็จะมีการขยับนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาฝึกทำความคุ้นเคยกับแป้นเหยียบจักรนะคะ ที่จะเป็นตัวกำหนดความเร็วช้าในการเย็บนะคะ โดยที่เราจะลองเย็บผ้าโดยที่ใช้เข็มเปล่านะคะ คือไม่ได้ร้อยด้ายทั้งด้ายบนแล้วก็ด้ายล่างนะคะ ใช้ผ้าสองผืนประกบกันแบบนี้นะคะ วางให้ขอบเท่ากันนะคะ แล้วสอดเข้าไปใต้ตีนผี เอาตีนผีวางลงนะคะ จากนั้นให้เริ่มเปิดจักรค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเราพร้อมเย็บแล้วนะคะ ให้ทุกคนลองหมุนวงล้อจักรเข้าหาตัวนะคะ จะเห็นว่าเข็มจักรเขาก็จะวิ่งขึ้นลงนะคะ แล้วตัวฟันเฟืองที่อยู่ด้านล่างเขาก็จะดันผ้าเข้าไปนะคะ อันนี้คือเราไม่ได้ใช้มือดันนะคะ จักรเขาก็คือจะเคลื่อนของเขาเองนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เราเอาเท้าวางบนแป้นเหยียบจักรนะคะ ให้นั่งในท่าที่สบายนะคะ เราจะเริ่มเหยียบจักรนะคะ โดยที่เราจะ กดแรงลงที่ปลายเท้าของเรานะคะ ค่อยๆเหยียบเบาๆก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ พอเราจะหยุดค่ะ ให้เราลงน้ำหนักที่ส้นเท้านะคะ จะเป็นการเบรกจักรนะคะ แบบนี้นะคะ ให้ทุกคนลองฝึกดูนะคะ เย็บช้าๆ แล้วก็หยุดนะคะ เราจะฝึกแบบนี้จนกว่าเราจะรู้จังหวะของจักรนะคะ ว่าเหยียบเบาเขาจะไปแค่ไหน แล้วก็ถ้าเหยียบหนักเขาจะ มีความเร็วแค่ไหนนะคะ เราพยายามที่จะควบคุมเขาให้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ พอมาถึงตรงนี้ค่ะ เราสามารถใช้เข่าดันตีนผียกขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนผ้านะคะ แต่ตรงนี้ต้องมั่นใจว่าเข็มปักลงอยู่นะคะ ต่อไปเราจะลองเย็บเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้เข่าดันตีนผีนะคะ ยกขึ้นนะคะ ค่ะ เราจะฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราเย็บเสร็จแล้วมาถึงจุดจบที่เราต้องการแล้วค่ะ เข็มเขาลอยขึ้นแบบนี้นะคะ เราสามารถหมุนวงล้อเข้าหาตัวนะคะ เพื่อให้เข็มปัก ลงไปที่ผ้าได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เข่าดันเพื่อยกตีนผีแล้วก็หมุนผ้ามาค่ะ แบบนี้นะคะ ฝึกเย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่ยังไม่ต้องสนใจว่าเราจะเย็บตรงหรือไม่ตรงนะคะ เราแค่อยากให้ เราคุ้นเคยกับจักรของเรา รู้ว่าเหยียบหนักเบาแค่ไหน จักรจะวิ่งเร็วขนาดไหนนะคะ หลังจากที่เราเริ่มคุ้นเคยกับการเหยียบแป้นจักรแล้วนะคะ ควบคุมความเร็วพอได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาลองเย็บจริงแล้วนะคะ โดยที่เราก็จะร้อยด้ายจักรนะคะ ด้ายบนแล้วก็ด้ายล่างนะคะ เตรียมผ้านะคะ 2 ชิ้นประกบกันแบบนี้นะคะ ยกตีนผีขึ้นค่ะ สอดผ้าเข้าไปแล้วก็วางตีนผีลงนะคะ จากนั้นก็เปิดจักรนะคะ เริ่มเย็บกันนะคะ หมุนวงล้อเข้าหาตัวเพื่อให้เข็มปักลงก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ ใช้มือประคองนะคะ เราจะไม่ดันผ้าแบบนี้ แล้วก็ไม่ดึงผ้าไว้นะคะ จะปล่อยให้เขาเข้าไปตามธรรมชาตินะคะ โดยที่เราจะใช้มือประคองซ้ายขวานะคะ ตอนนี้เรายังไม่ต้องสนใจนะคะ ว่าเราจะเย็บเป็นเส้นตรงไหม หรือว่าเราจะต้องเย็บตามเส้น เราจะเย็บไปข้างหน้าก่อนนะคะ เหยียบจักรเลยนะคะ ให้ทุกคนลองเหยียบแล้วก็หยุดนะคะ 1 2 3 แล้วก็หยุดแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เหยียบไปเรื่อยๆแบบนี้แบบช้าๆนะคะ พอใกล้จะหมดผ้านะคะ เราปักเข็มลงนะคะ จากนั้นยกตีนผีขึ้นนะคะ แล้วก็หมุนผ้ากลับมาค่ะ สามารถเย็บเป็นเส้นต่อลงมาได้เลยนะคะ โดยที่ยังไม่ต้องตัดด้ายนะคะ ลองเพิ่มความเร็วนะคะ นี่ค่ะ ฝึกให้เราคุ้นเคยกับ การเย็บของจักรนะคะ จากนั้นค่ะ เอาเข็มขึ้นนะคะ แล้วก็ยกตีนผีขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงผ้าออกมาด้านซ้ายนะคะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดได้นะคะ นี่นะคะ ทุกคนสามารถที่จะฝึกเย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราชำนาญขึ้น แล้วก็เราคุ้นเคยกับจักรเย็บผ้านะคะ ต่อไปนะคะเราจะแนะนำเทคนิคการเย็บผ้าให้ตรงนะคะ โดยที่ใช้เส้นไกด์ไลน์ที่แป้นจักรนะคะ จะเห็นว่าเขาจะมีเส้นนี้ค่ะ 1/4 1/2 3/4 แล้วก็ 1 นะคะ เส้นนี้หมายความว่ายังไง เส้นนี้คือระยะห่างจาก ปลายเข็มนะคะ เลข 1 ก็คือระยะ 1 นิ้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเย็บผ้าที่เผื่อตะเข็บครึ่งนิ้วนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้เส้นครึ่งนิ้วเนี่ยค่ะ เป็นไกด์ได้เลยเห็นไหมคะ เราก็มองตรงขอบผ้าของเรานะคะ แล้วเราก็เย็บไปเรื่อยๆนะคะ ตามเส้นครึ่งนิ้วนี้นะคะ นอกจากเส้นไกด์นี้แล้วเรายังสามารถใช้ขอบตีนผีเป็นไกด์ได้ด้วย อย่างเช่นเย็บ1ตีนผีนะคะ เราก็คือจะวางผ้าที่เป็นริมผ้าค่ะ ไว้ตรงขอบตีนผีนี้ แล้วเราก็เย็บนะคะ หรือถ้าเราต้องการตะเข็บที่เล็กมากๆนะคะ เราสามารถที่จะวางขอบผ้า ไว้ด้านใน ขอบในของตีนผีตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ฝีเย็บก็จะ ชิดกับริมผ้ามากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นเรายังมีตัวช่วยอื่นๆ เช่นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือ แม่เหล็กกั้นผ้านะคะ ในกรณีที่เราเผื่อเย็บเป็นหลักเซนนะคะ ไม่ได้เผื่อเป็นหลักนิ้วแบบที่แป้นจักรเขาให้มานะคะ เราสามารถใช้ตัวนี้กั้นนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เอาผ้ามาวางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บดัน ประคองผ้านะคะ ให้อยู่ตรงนี้ค่ะ เสมอนะคะ ตัวนี้จะสามารถช่วยมือใหม่ได้มากเหมือนกันนะคะ หรือถ้าไม่มีตัวนี้ค่ะ เราสามารถใช้สกอตเทปนะคะ เป็นเทปอะไรก็ได้นะคะ มาแปะไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็น ไกด์ไลน์ให้เรานะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมเย็บแล้วเดี๋ยวเย็บให้ดูนะคะ ตรงนี้เราจะเย็บย้ำให้ดูด้วยนะคะ เริ่มจากปักเข็มลงค่ะ แล้วก็เย็บไปข้างหน้าประมาณ 2-3 ฝีเข็มนะคะ แล้วก็ ดันคันโยกนี้ลงนะคะ ลงให้สุดเลยนะคะ แล้วก็เหยียบย้อนไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็เริ่มเย็บค่ะ เห็นไหมคะว่า เรา จะมองเส้นตรงนี้นะคะ ให้มันเสมอกับเส้นไกด์ที่เราต้องการนะคะ เราจะไม่มองตรงเข็มนะคะ เย็บไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่เริ่มคล่องแล้วนะคะ ก็สามารถเพิ่มความเร็วได้ นี่นะคะ พอใกล้จะถึงจุดจบนะคะ เราก็จะ ใช้ล้อหมุนจักรนะคะ แล้วก็ ย้ำ 2-3 ฝีเข็มค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตะเข็บนี้ นี่นะคะ เส้นเย็บเส้นแรกของเราเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าระยะตะเข็บเขาจะ มีความสม่ำเสมอแล้วก็เป็นเส้นตรงสวยงามนะคะ ต่อไปนะคะเราสามารถใช้ผ้าตัวนี้ค่ะ ฝึกเย็บต่อได้เลยนะคะ ตอนนี้เราจะลองใช้แม่เหล็กกั้นผ้านะคะ เย็บให้ดูนะคะ สมมติว่าเราวางไว้ตรงนี้ เราต้องการระยะนี้นะคะ เริ่มเย็บนะคะ ปักเข็มลงก่อนนะคะ จากนั้นเดินหน้าประมาณ2ฝีเย็บนะคะ แล้วก็กดคันโยกลงนะคะ แล้วก็ถอยหลัง2ฝีเย็บนะคะ จากนั้นก็เย็บตรงมาเลยค่ะ เราจะใช้มือนะคะ ประคองผ้าให้ชิดขอบกับตัวกั้นผ้านี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เส้นที่2เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนสามารถที่จะฝึกเย็บไปได้เรื่อยๆนะคะ อาจจะลองใช้ตีนผีนะคะ เป็นไกด์บ้างก็ได้นะคะ ก็คือ เอาเส้น นี้นะคะ ไว้ตรงขอบตีนผีพอดีนะคะ นี่ค่ะ เส้นที่3ของเรานะคะ พอเราฝึกเย็บเส้นตรงแล้วก็เย็บย้ำหัวท้ายแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาลองเย็บ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แบบหักมุมเข้ามุมตรงนี้ดูบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ เราจะใช้ระยะที่ 1-4 นะคะ พอมาถึงมุมตรงนี้นะคะ ให้เราปักเข็มลงนะคะ แล้วก็ยกตีนผีขึ้น แล้วก็หมุนผ้าค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เย็บมาเรื่อยๆเลยนะคะ พอมาถึงมุมนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเราฝึกเย็บเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะฝึกไปได้อีกค่ะ โดยใช้ ตีนผีของเรานะคะ เป็นเส้นไกด์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใกล้จะถึงตรงมุมแล้วค่ะ แล้วเราไม่มั่นใจว่าเราจะควบคุมเท้าเราได้ดีหรือเปล่านะคะ เราสามารถที่จะหมุนวงล้อเข้าหาตัวนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเดินไปทีละ1ฝีเข็มนะคะ คนสามารถที่จะเย็บได้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราฝึกเยอะๆ เราก็จะเย็บเก่งเร็วขึ้นนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกเย็บเส้นโค้งนะคะ อันนี้คือเราตัดผ้ามาเป็นแบบวงกลมเลยนะคะ ใช้ผ้า2ชิ้นประกบกันเหมือนเดิมนะคะ โดยที่เส้นโค้งของเราเราจะใช้ขอบตีนผีนะคะ เป็นไกด์นะคะ ปักเข็มลงนะคะ แล้วก็เริ่มเย็บช้าๆค่ะ นี่นะคะ พอมาถึงเส้นโค้งนะคะ เราต้องใช้เข่าดันตีนผีขึ้นนะคะ เพื่อช่วยให้เขาสามารถที่จะขยับผ้านะคะ ได้ไปตามรูปโค้งนะคะ นี่นะคะ เราก็สามารถที่จะฝึกเย็บตามเส้นเดิมไปได้เรื่อยๆนะคะ หวังว่าคลิปที่เรามาแชร์ในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเย็บผ้านะคะ สวัสดีค่ะ